เอ็มมี่แม็กซิมค่ะถูกขังอยู่ในเรือนจำนะคะสามีก็ร้องไห้พาลูกไปเยี่ยมแต่ว่าเยี่ยมไม่ได้ค่ะห่วงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นข่าวช็อกเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าคุณเต๋าเอกพงศ์นะคะสามีของเอ็มมี่แม็กซิมค่ะหรือว่าเอ็มมี่อมรวรรณนะคะก็ได้มีการออกมาเผยข่าวของเอมมี่ค่ะว่าขณะนี้เนี่ยเธอถูกกักขังเป็นเวลากว่าหกสิบวันนะคะคืออยู่ในเรือนจำค่ะจากคดีแชร์ที่เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของเต๋าเองเนี่ยก็เลยออกมาเล่าผ่านทางช่อง YouTube เอ็มมี่แม็กซิม Official ค่ะในวันแรกที่มีการพาลูกมาหาแม่นะคะแล้วก็ฝากเงินจะฝากเงินให้กับเอมมี่ด้วยแต่ไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้ค่ะเพราะว่ายังไม่ถึงกำหนดเวลาเข้าเยี่ยมนะคะพร้อมกับออกมาเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างจะติดขัดอยู่ในหลายๆเรื่องค่ะแล้วก็มีหลายอย่างที่ไม่ได้ประสานซึ่งเจ้าตัวบอกว่าจะค่อยๆประสานดูนะคะแล้วก็อยากจะมาหาภรรยาทุกวันเลยขณะนี้เนี่ยก็คือรออยู่หน้าเรือนจำมันจะมีบางช่วงที่เต๋าเนี่ยเขาก็เล่าเรื่องของเอมมี่ด้วยนะคะด้วยอาการแบบค่อนข้างจะเหม่อเหม่อลอยๆนะคะแล้วก็น้ำตาเนี่ยไหลออกมาเลยค่ะพร้อมบอกว่าตอนนี้เนี่ย ลูกแล้วก็ตัวเองคิดถึงมากเลยคิดถึงเอมมี่มากไม่รู้ว่าอยู่ข้างในจะลำบากแค่ไหนลูกก็คิดถึงแม่มากไม่รู้จะบอกลูกยังไงทำไมวันนี้เวลามันเดินช้าจริงๆจะฝากเงินให้เขาคิดถึงเขาเขาทำอะไรอยู่เป็นยังไงบ้างเข้าใจความรู้สึกเลยว่าคนข้างในเป็นยังไงคนข้างนอกเป็นยังไงหนึ่งวันที่เสียเวลาไปเราทำอะไรกันได้เยอะแยะเลยแค่เวลาไม่ได้อยู่ด้วยกันหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งวันโคตรนานช่างนานเหลือเกินแล้วก็มีการพูดนะคะบอกว่าเอมมี่เนี่ยคือทำผิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจความผิดที่ไม่ได้ตั้งใจจงอย่าทำไม่ดีแน่นอนแต่ถ้าต้องรับเคราะห์ชดใช้ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งเอมมี่เองเนี่ยไม่ได้ฝากอะไรไว้เลยนะคะแล้วก็เหมือนเขาก็ถือเคล็ดนะว่ากลัวจะเป็นการสั่งลาอะไรแบบเนี้ยลูกก็ถามหาแต่แม่ตลอดเลยเมื่อไหร่จะได้เข้าเยี่ยมจะได้เข้าเยี่ยมเมื่อไหร่ก็คือเขาบอกว่าจะได้เข้าเยี่ยมเอมมี่ในวันที่สิบสองนี้ค่ะแน่นอนค่ะว่าการเข้าเยี่ยมไม่ได้ก็เป็นเพราะว่าเธอก็มีการกักตัวอยู่นั่นเองค่ะ